แล้วเมื่อเช้าก็เลยว่าเออลุงอุ๋ยเป็นไงมั่งเนี่ยโอ้ว่าโอ้ยต้องไปดูของลุงอุ๋ยเลยนะต้องไปดูของลุงอุ๋ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเมื่อเช้าบอกว่าเนี่ยนะยังจับไม่ถูกเลยว่าลุงอุ๋ยอ่ะออกหลังเขานะแต่ว่าลุงอุ๋ยอ่ะนำเขาไปได้ <laughs> หมายถึงว่าคือ
<laughs> เออเออการจัดการอะไรประมาณเนี้ยก็
มีมีเพื่อนหนูก็ว่าโอ้มันก็หลายเรื่องนะทั้งแต่งลูกทั้งโน่นนี่นั่นหนูว่างี้ค่ะโอ้แต่ว่านี่โหลุงอุ๋ยเนี่ยนำแซงเขาไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องไปจับเรื่องนี้เขาว่าอ่า
จะจัดการ
หลักการเป็นไงของการจัดการของปุ๋ย
คือหนึ่งมันยังก็ที่ฉันให้อาจารย์ดูหนึ่งการแต่งดอกนะ
ค่ะ
สองแล้วมาถึงเราแต่งลูกอีก
อ่า
แต่งลูกเคลียร์ให้มันเหลือน้อย
ค่ะ
ครับ
ถ้ามาต้นบางคนเขาก็ไว้ถึงถึงเป็นร้อยลูกไง
ครับ
ระวังร้อยลูกกับเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบลูกเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งน้ำหนักมันสูสีก็ร้อยลูกอะไรหรือประมาณเนี่ยค่ะหรืออาจจะได้เจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบลูกอาจจะได้น้ำหนักมากกว่าร้อยลูก
ครับ
เราต้องคูณน้ำหนักตรงนั้นเข้าไป
ค่ะ
อ่าสมมติว่ากิ่งหนึ่งมีสามลูกเนาะกิ่งเท่าๆก็ประมาณสักดำอีกคอร์มีสักสามลูกสมมติว่าหลุมสามโลเนี่ยมันเก้ากิโลเนี่ยถ้าเราไว้สองลูกอะ
อืม
เพิ่มได้สิบโลอาจารย์เราก็ได้น้ำหนักลูก
แล้วก็ได้น้ำหนักเนาะ
เออลูกเราก็ไม่ต้องแบกมาก
ใช่ใช่
เออเออเนี่ยประมาณเนี่ยครับอาจารย์เราก็ไปเน้นหลายน้ำหนักไป
นั่นลุงอุ๋ยก็อยู่ที่หนึ่งแต่งดอกแล้วก็แต่งลูกให้เร็ว
ค่ะแต่งลูกให้เร็ว
เอาปริมาณให้มันสมดุลที่ต้นจะเลี้ยงได้เนาะค่ะไม่แบกลูก
พอที่อาจารย์มาเห็นนะ
ค่ะ
พอมันบานหางแย่ปั๊บเราก็ต้องแทงหางแย่ทิ้งเลย
นู่นนั่นเห็นไหมลุงอุ๋ยทำเลยคนอื่นไม่ทำนะ
ข้าไม่ทำกลัวหลุดกลัวลวง
กลัวหลุดกลัวร่วง
ประมาณนั้นแล้วลวงจริงๆไอ้ที่เขากลัวมาจริงๆค่ะอาจารย์
ค่ะ
เพราะเราสมมติว่าเราจะไว้สามลูกก็ไว้หกกระปุกกันเหนียวไว้อีกสามกระปุกอะ
เราก็อีกสามไปแล้วเนาะนี่นี่เราก็เผื่อไปแล้ว
เออเผื่อไปแล้วเนี่ยถามว่าสมมติเรามันมีเป็นแถวนะสักยี่สิบกระปุกเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะที่เราไม่เอาออกหมดเพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องไปปัดไม่ต้องไปอะไรเขาผสมเกสรกันเองตามธรรมชาติของเขา
อ่าอ่าค่ะ
เวลาดอกบานฉีดไอ้พวกออกซินอะไรเรียบร้อยแล้วก็แทงตัวนี้ทิ้งนะให้เหลือหกกระปุกหก
อ่าค่ะ ให้ให้เหลือหกแค่นั้นพอจากสมมุติเป็นยี่สิบเนาะลุยเนาะเอาแค่นี้เพราะว่าเราต้องการมันแค่สามจริงๆมันก็จะเร็วนะลุยนะ
ถ้าสามแต่เราไปหก เพราะที่นี่ก็ไม่ต้องไปเพื่อใครอ่ะอาจารย์
<laughs>
เรามีอาหารหน่อยนึงก็หกคนนะ
ก็เต็มอ่า
จากยี่สิบคนมากินแค่หกคนอ่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ
อาหารก็เหลือละทีนี้จากหกอีกสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เหลือสาม
อืม
นะเหลือสามกระปุกก็ทีนี้เราก็คัดว่าอันไหนเขาจะเก่งมั่งกระปุกไหนขวโตขวอะไรที่เราเว้นเว้นไว้เราก็เอาซะจัดการให้เหลือสาม
ค่ะ อืม
พอสามปั๊บก็ให้เหลือสองลูกสองลูกสองลูกก็จะหกลูกแต่เราต้องเอาไว้จริงๆอ่ะสามลูก
แต่ตอนเราเผื่อไว้ก่อนหกลูก
เพราะว่าบางทีเราคิดว่าตาเราอาจจะเพี้ยน
ค่ะ อ่า
เราว่ากลมมันจะจะเพี้ยนครับอาจารย์บางทีเราก็ไม่เต็มหกภูไม่เต็มห้าภูไม่เต็มที่ภูเงี้ยเราก็
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ดักตรง
อันนี้ลุงอุ๋ยทำมาตั้งแต่ดอกแล้วเลยอ่ะหนูว่าหนูว่ามันทำมันถึงเร็วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ปลายมันจะหนุนจะหนุนมาเรื่อยๆ
ค่ะ คือส่วนใหญ่เขาก็รอจนบานเนาะลุงอุ๋ยเนาะ
เนี่ยเวลาเนี่ยบางคนก็ยังไม่กล้าแต่งเลยครับอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เวลาจะแต่งให้แล้วเขาก็ยังไม่กล้าแต่งอีก การไปเขาก็แตกต่างกันน้ำก็แตกต่างลูกก็แตกต่างครับ
ค่ะค่ะ
แต่ความไม่มั่นใจคนที่ทำผมมีแค่คนเดียวแต่อีกสิบคนน่ะเพื่อรุดเพื่อหลวงเดี๋ยวมันจะต้องรุดเดี๋ยวมันจะหลวงต่อแต่ไปออนคือมันส่วนมากอะครับ
อ่า
คือลงมติก็สู้เขาไม่ได้เพราะว่าถ้ายกมือกันก็เราก็แพ้
เนาะประชาธิปไตยเนาะ
แค่ยกมือแล้วก็แพ้แล้วเขามีเพื่อหมดอ่ะเขาไม่กล้าแต่งอ่ะแล้วเราแต่งคนเดียวนะอาจารย์นะ
ค่ะ
ทุเรียนเป็นร้อยต้นถ้าเราทำไอ้เขาเดียวทำไม่ทันหรอกไม่ทันนะครับอาจารย์เออเราก็ต้องทำเราไปเรื่อยก็แต่งตั้งแต่พอเขารู้ว่าเนี่ยเราก็แต่งแล้วเนี่ยเพราะว่ามันจะได้พอจะจบมาแล้วก็มาทำอีกทีอีกหลอมไปที่ผมคุยกับอาจารย์
อืม
ถึงว่ามันมันมันหาขีดเส้นตายไม่ได้คือเราก็ต้องเรียนรู้จากต้นทุเรียนเขาเองครับ
ค่ะได้เคล็ดลับลุงอุ๋ยแล้วเนี่ย
อย่างน้อยที่สุดพอหนึ่งดอกเขาพอเนี่ยขึ้นเขาแตกใบอ่อนมาเขาก็ไม่ร่วงเพราะว่าอาหารเขาพอกิน
อาหารพอกิน
แล้วนี่คนต้องยี่สิบคนนะแตกใบอ่อนมาใบก็ต้องดึงเอาไปนู่นไอ้นี่ก็ดึงมาใน
ค่ะค่ะอ่า
บิดบางงอบางถ้าแตกใบอ่อนแล้วก็ชอบงอชอบบิดไม่ค่อยพลาดเพราะเขาจะแย่งอาหารกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเขาดูต้นใหญ่หน่อยอาจารย์เป็นไงบ้าง
นี่ใช่ไหมคะ
ได้ไม่มาเขาจะออกไปปลายแต่ก็ได้พอแรง
โอ้ลุงอุ๋ยก็เยอะนะคะเนี่ย
แต่เขาจะอยู่ปลายปลายเขาไม่ลงกิ่งใหญ่ครับอาจารย์แต่กิ่งใหญ่อยู่ไม่จริงๆหมอนครับ
เขาเรียกว่ามันไปกิ่งลำสามเนาะลุงอุ๋ยเนาะ
คอสองคอสามไปสักมาก
สามไปค่ะไปปลายกิ่งแต่ก็มีน้อยแล้วค่ะลุงอุ๋ย
แต่เขาไม่ลงกิ่งใหญ่
ค่ะ
แต่ตัวนี้เขาลงกิ่งใหญ่ดี
มันมีสาเหตุไหมอุ้ยว่ามันไม่ลงหรือไม่ลงกิ่งใหญ่อะไรเงี้ย
เขาก็มานะอาจารย์นะแต่ทีนี้พอฝนตกปั๊บไม่ได้
มันไกลห้องครัวไปไหมลุงอุ๋ย
มันน่าจะเป็นไงครับอาจารย์เนี่ยเขาก็ เนี่ยผมเคยเห็นว่าเขามาเขาเขาก็มาแบบนี้เนี่ยอาจารย์รู้ว่าเนี่ยแล้วเขาเขาแดงหมดแบบนี้เนี่ยเนี่ยไม่ใช่เขาไม่มาเนี่ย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 
อ่ามันฝ่อเนาะ อ่าใช่ค่ะใช่ใช่เนี่ยกลุ่มมันหมดเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเขาก็เราก็ว่าเขาจะต้องมาแต่แต่เขาเนี่ยเขาเขาแดงให้อาจารย์เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมัน
มาถึงกับชุดนั้น เนี่ยก็ตุยตุยเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดแล้วก็
ค่ะ อ่าเยอะด้วยนะลุงเนาะ
ค่ะเขาเราก็อืมเอาแล้ววะ แต่มันไม่งาน
แต่ปรากฏว่ามัน
ไม่ได้
หนูว่ามันไกลไป
อืมอืมค่ะ
เนาะ มันไกลไปส่งอาหารไกลไป
อ๋อก็เลยเลื้อยแต่แต่กลับไปปลายใช่ไหมน้องอุ้ยมั้ย
รุดมาไปปลายครับ
ครับ
แต่ว่าต้นเนี้ยที่ได้หนูว่ามันเป็นเรื่องของมันได้แสงด้วยลุงอุ๋ย
เออมันเหมือนที่อาจารย์ว่าได้แสง
มันได้แสง ลงกิ่งด้วยอันนี้มันอาจจะแสงสู้อันนี้ไม่ได้นะกิ่งใหญ่มันเลยได้ลูกเนาะลุงอุ๋ยเนาะ โอ้สวยด้วยนะคะ
โอ้แต่ต้นนี้ก็เกินสองร้อยลูกเนี่ยผมนับ
เกิน
<laughs> จะจะเอาไว้สักเป็นสักร้อยหรือว่าย่อนย่อนร้อยนิดๆอะไรประมาณอาจารย์
เกิน ค่ะ เกินค่ะเกิน
ผมว่าเนี่ยเกินเนี่ยต้นเนี้ย ต้นที่เราว่าออกช่วงจุงไม่ปลายเนาะ แต่ว่ามันไม่ถูกใจที่ผมจะต้องค้ำเองนะ
มัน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 ไม่ได้วางตำแหน่งที่เราต้องการ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ทีนี้เขาออกเราต้องเอาทำไมเอาเดี๋ยว มันมันจะขาบขาบปีไปเนาะอาจารย์นะขาบปีไปหาย
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
แต่การจัดการเออเราเนี่ยเราก็ตีดอกได้ทำอะไรได้เนี่ยเนี่ยเขาก็วางตำแหน่งที่เราต้องการได้
ค่ะค่ะ
อันนี้ที่เราว่าใครแล้วมันผสมอะไรตั้งแต่ตัวเนี้ย
<laughs> หลายพัน มีชะนี
อันนี้เขาได้ลูกมาแต่ลูกเขาจะสูงยาวแต่เขาจะบิด แต่ก็ไม่ว่าเขาปีแรกเราปล่อยเขา
ค่ะ อ่านี่ปีแรกใช่ไหมคะคุณ
อันนี้ปีแรก
อันนี้มัน กบอย่างกลาง
ตระกูลกบค่ะ
ใช่ค่ะกบกบ
ตระกูลกบนะ
ค่ะกบพิกุล
กบพิกุลเนี่ยใครจำได้เนี่ยอันนี้เป็นชะนีใช่ไหม
อันนี้ ต้นแม่ไงเป็นชะนี
ดูต้นแม่ซะก่อน
อืมค่ะโอ้โห กิ่งของต้นแม่ก็เหมือนกับต้นปกติหนึ่งต้นนั่นแหละค่ะ
ลูกมาสวยเนี่ยรุนแรงนี่ลุงวิได้ไหมหลายลูกก็ได้หาลูกนะ แล้วก็ได้รุ่นนี้กันนะ
เออได้เยอะเขาจะนานเดือน
ค่ะ
อย่างงี้นี่ถ้ารุ่นอย่างงี้ไม่เป็นปัญหาเลยก็ต่างกันไข่ไก่ใกล้กับป๋องนมนะ
ธรรมดาเขาว่ามันจะทีกันเองนะแต่เขาไม่ทีมันก็
ครับ
มันอาหารพอหนูว่า
ปกติเนี่ย โอ้
อาหารพอ เลี้ยงไหวมันก็ไม่ถีบกันแล้ว
สวยนะนี่นะ
ตรงสวยนะ
เนี่ยเขาเนี่ยเขาเขามีมา มากระปุกเนี่ย
ตอนนี้มันพันอะไรงุ้ยเนี่ย
อันนี้ชนีแต่ ตอนนี้เป็นนายปลาง
เม็ดในยายปางเนี่ยจานลำแพง
ค่ะโอ้
มีกระปุกเลยติดได้ลูกเดียว
ปลูกนึงได้ลูกนึงก็โอเคแล้วลุง
ดูชะนีเขาเลยเนี่ยชะนีงุ้ยนี่ลูกสวยเลยเนาะ
สวยค่ะสวยนี่ มาทางนี้อีกกิ่งนึง
เวลานั้นลุงงุ้ยกะหมายถึงว่าเรา เราเลือกจำนวนลูกตั้งแต่มันเล็กๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะที่แบบที่ผมบอกอาจารย์เนี่ย
ครับหลักการของอุ้ยคือเลือกตั้งแต่เล็กเลย
ค่ะเนี่ยเราแทงทิ้งซะ พอได้ลูกต้นที่เราต้องการแล้วก็พอ
แทงทิ้งไปเลย
อ่าแทงทิ้งไปเลยครับอาจารย์ ไม่ต้องเสียดายลูกก็
ค่ะ
เราได้น้ำหนักดีฟ้า
ค่ะ
แล้วคนซื้อก็ซื้อง่าย ไปไอ้คนซื้อไปแบบมันจิจะจิจะเนาะ
อย่าให้มันมาแย่งอาหารกันมากนัก
เออเนี่ยอาจารย์ดูเนี่ยผมไม่ไม่คิดลูกกัน เนี่ยแล้วเขาก็โตเร็ว
ต้องมาดูหมอนตอนนี้นี่
เออเออไอ้อีจน
นี่ลุงอุ้ยเอาแค่นี้เนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้โหดูอาจารย์
กระจายดีไหมประมาณว่ากิ่งละลูกอ่ะ เหลือไว้กิ่งละลูก ให้มันประเมินกำลังของต้นเนาะ
อ่าใช่ ว่าเขาเลี้ยงแบบนี้เขาไม่เขาเขาไม่ต้องเครียด
เดี๋ยวไว้เยอะเดี๋ยวโทรมมาอีกเนาะลุงฟื้นฟูอีกโอ้โห
อันนี้ลุงอุ้ยก็ใช่รักที่ลุงอุ้ยบอกเมื่อกี้คือตั้งแต่มันหางแย่ลุงอุ้ยก็
แทงแล้วแทงแล้ว
แทงทิ้ง
แทงทิ้งแล้วแทงไปกระปุกกระปุกกระปุกทิ้งแล้ว เพราะเราไว้แค่ว่า สมมติว่าเราจะไว้ลูกเดียวเนาะ
ค่ะ
ลูกเดียวก็ไว้สักสี่
สี่กระปุก
ก็สี่กระปุก
ค่ะ
แต่จะเหลือลูกเดียว
เหมือนเหลือลูกเดียวตอนเพิ่มไข่ไก่ปุ๊บลุงอุ้ยก็เหลือลูกเดียวเลย
เริ่มที่เราเราจะทิ้งดิ้งที่เราจะโยงแล้วตัดแทงทิ้งให้เหลือลูกเดียวครับอาจารย์
ค่ะ
นี่ลุงอุ้ยโยงแต่ไข่ไก่เลยเนี่ยเหรอ
โตก็หัวมือหน่อย เนี่ยพระโยงไก่จะเสร็จแล้วนี่
ลุงอุ๋ยทำเร็วอ่ะหนูรู้สูตรแล้วหนูรู้สูตรแล้วค่ะว่าทำไมลุงอุ๋ยทำแซงได้ ค่ะ อุ้ยมาดูนี่ค่ะมาดูนี่
แทงไม่มามองเยอะก็ไม่เห็น
ดูสวยไหมฮะสวยด้วยทรงก็สวยด้วย
ลุงอุ้ยแล้วเวลาสมมติลุงอุ้ย จะทำดันทรงหรือว่าดันลูกเนี่ย ดันภูเนี่ยลุงอุ้ยต้องเริ่มใส่ปุ๋ยตอนขนาดเท่าไหร่ครับ
ก็เดี๋ยวอีกนิดเนาะให้เขาขึ้นภูก็แล้วก็เริ่มอันนี้ก็ไก่แล้วอาจารย์ ไก่จะขยายภูแล้ว
ตั้งแต่หางแย่ถึงนี่ลุงอุ้ยยังไม่ใส่ปุ๋ยเลยหรือใส่แล้ว
ใส่แต่ไอ้สูตรเล่งลูกไอ้สูตรอะไรสิบสิบแปด เจ็ดยี่สิบยี่สิบสี่ก็ไม่รู้
ครับ
ใส่ไปสองข้างตอนตอนตอนที่ลูก
สองครั้งตั้งแต่หางแย้มาใช่ไหมคะ ค่ะ
ลูกนั้นนี่ผมยังตัดเลยอาจารย์
โอ้สวยค่ะสวยนี่ สวยเลย
ไงอาจารย์ลำแพนต้นนี้
โอ้ต้นนี้สวยค่ะ
ปริมาณลูกลูกทรงจำนวน
ทรงก็สวย อันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ทำทรงนะเนี่ยเนาะลุงอุ๋ยเนาะก็เรียกว่ายังไม่ทำทรงนะคะ
ยังยัง
แค่ให้ปุ๋ยเพื่อให้มันลูกมันขยายขนาด
ลูกนั้นนี่ผมยังตัด เพราะว่าเราแลดูนะเราจะเอาแค่เราที่เราต้องการเนาะ
แค่นั้นโอ้ลูกใหญ่เลยดิกล้าตัดไหมเนี่ย
ไม่ผ่านตัดเลย
ตัดเลยครับว่าน้ำที่จะหยีอะไรเงี้ยต้องตัดเอาออก
ลุงอุ๋ยน้ำจะหยีอะไรเงี้ยลุงอุ๋ยตัดเลยนี่ดูดิ เนาะ อืมอืมนะ
ก็ที่ผมบอกอาจารย์ถ้าเราไว้น้อยลูกได้แค่นั้นแต่ถ้าเราไว้มากลูกเหลือกิโลฟ้าหรือสองโลเงี้ย ไม่เก่ง
โอ้จริงจริงลุงอุ๋ยจริงนี่ดูดูลุงอุ๋ยแต่งไว้ดิดูตำแหน่ง ดูตำแหน่งค่ะ ดูตำแหน่งไว้ ถ้าเป็นกิ่งขนาดนี้บางคนไว้มากกว่านี้อีกนะลุงอุ๋ยเนาะ
อันนี้สี่ลูกเอาไว้ไม่ได้อาจารย์จะไว้ได้แค่สองลูกหรือสามลูกนะไอ้ลูกนั้นมันมันไปแล้วเขาบอกเราแล้วนะอาจารย์นะน่ะน่ะน่ะคู่น่ะ
ไอ้ที่มัน
เบี้ยวแหละ
อยู่กับ
อ่าเบี้ยวแล้วครับแต่ต้องแต่งแล้วครับอาจารย์ทำไมแต่งแล้วเขาก็ดึง
ดึงอาหารกินไปเรื่อยนะค่ะ เห็นไหมลุงอุ๋ยบอกกิ่งนี้เอาไว้แค่สองเอง
อ๋อนี่ทั้งแกงอุ้ยแล้วสองอันไหนเหรอ
ค่ะ
แล้วลุงอุ๋ยจะเอาลูกนั้นออกด้วยนะ แล้วลูกนั้นก็ฟอร์มดูลูกโตด้วยนะ แต่มันทรงมันไม่ได้แล้วลุงอุ๋ยบอกทรงมันเริ่มบิดไปแล้ว